ใครยิงเข้ามารับเลยนะฮะ
สีเหลืองยิงเข้านะครับ มารับ
ลูกแรกของฝั่งสีเหลืองนะครับคนเป็นฝ่ายยิงนะฮะ มาลุ้นกันนะ ลูกนี้ เฮ้ยเฮ้ยนะครับโอ้โห นะครับ100 บาทนะครับ ไปแล้วครับ ก็
ตาว่า
เป็นความหนักใจของสวานะฮะตอนนี้
วานะครับ
เอาละสวา
ตาวานะครับ
เสียงนกหวีดจิ้มเข้าไปโอ้โห นะครับ
โอ้
100 บาทนะครับสวานะครับ มารับที่รองผอ.นะฮะ จักริน
ยากระไรยิงเขานะครับตา100
เจ็บเข้าไปโอ้โห
ไม่เข้า
เอาละฮะ หนักใจนะครับคือความหนักใจของสีเหลืองแล้วตอนนี้นะฮะ
โอ้
ก็ต้องลุ้นลูกนี้นะครับ
อาทิตย์
อาทิตย์นะครับเพื่อนร่วมห้อง นะม.4/2 ในฝั่งของสีน้ำเงินเจ๊งไปโอ้โหนะอาทิตย์ยิงเข้าไปนะครับ อีกคนเดียวนะฮะอีกคนเดียว นะฮะ
กดดัน
กดดันมากเลยนะตอนนี้สีเหลือง
ใช่ครับผม
โอ้จากสีเด็ก200แล้วนะครับสี โอ้ จบการแข่งขันนะครับจบการแข่งขันคู่ ปลายชายนะครับนักกีฬาสวากับ อาทิตย์นะฮะรับรางวัลที่ท่านรองเพนสลีนิตีนะครับตอนนี้ท่านรองเป็นลมแล้วนะฮะ
ไอ้พลยีเข้ามารับเงินที่คุณวัฒน์100 บาท
พลนะฮะมารับเงินได้ครูสวัสดิ์100 บาท ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณคณะกรรมการสุดหล่อของเรานะครับคุณครูอภิชาติแสนประเสริฐและคุณครูยุทธศาสตร์ทองสม